สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่าน มาถึงตอนที่สาม เรื่องสั้นขนาดยาวเสียงแคนต้องห้าม บทประพันธ์โดย ภูมิ ตอนที่สาม ผู้เป่าแคนที่ตายแล้ว นั่นไง บ้านหลังนั้นยังเหมือนเดิม มิ้นเอ่ยขึ้นเบาๆขณะรถ เคลื่อนตัวผ่านตรอกเล็กๆย่านวัดสังกระจาย การหันมองหญิงสาวข้างกายด้วยความแปลกใจ คุณรู้จักเขาเป็นการส่วนตัวหรือครับ อืม รู้จัก ตั้งแต่เด็กเลยค่ะ มิ้นพยักหน้า เพราะคุณปู่ไพฑูรย์เป็นญาติห่างๆทางแม่ฉัน ตอนเด็กๆนานมาแล้ว ฉันมาอยู่บ้านนี้ช่วงปิดเทอมบ่อยๆ แม่อยากให้ฉันได้ซึมซับรับเอาวัฒนธรรมอีสาน เพราะที่บ้านเราเริ่มพูดแต่ภาษากลางกันหมดแล้ว เขาเป็นอดีตครูดนตรีพื้นบ้านที่กลายมาเป็นของ มาเป็นนักสะสมของเก่า เธออธิบายต่อ แต่เขาไม่ใช่แค่นักสะสมของหายากเท่านั้น เขาเหมือนคนเก็บ เสียงที่หายไปเอาไว้ในบ้านหลังนี้ด้วย บ้านไม้ชั้นเดียวใต้ถุนสูง แสนจะธรรมดานั้น แค่เห็นก็รู้ว่าเคยผ่านกาลเวลามายาวนาน เมื่อการก้าวเข้าไป เขาเหมือนได้กลิ่นบางอย่าง ไม่ใช่แค่กลิ่นไม้เก่า แต่เป็นกลิ่นของความเงียบ ที่แฝงความทรงจำในเรื่องราวต่างๆ คุณปู่ไพฑูรย์ต้อนรับ ทั้งสองด้วยแววตาอบอุ่น แม้รอยย่นบนใบหน้าจะย้ำว่าอายุ มานานโข แต่ดวงตายังลุกวาวเหมือนวัยหนุ่ม มิ้น เนี่ยโตเป็นสาวแล้วเนาะ เอา แล้วผู้บ่าวคนนี้คือไผกันล่ะ มิ้นหัวเราะเบาๆ เพื่อนหนูค่ะ เขาชื่อการ เขาสนใจเรื่องแคนเหมือนกันค่ะ คุณปู่ หนูเลยพาเขามา เมื่อเข้าไปในห้องเก็บของสะสม ทั้งคู่ต้องตกตะลึง เพราะมีทั้งเครื่องดนตรีเก่าๆเรียงราย แคนหลายเต้า หีบโบราณจดหมายเก่า หนังสือใบลาน และแม้แต่เทปคาสเซ็ตที่ไม่มีใครเปิดฟังแล้วในยุคนี้ แต่ถ้าพูดถึงแคนที่เสียงสะท้อนใจที่สุด ปู่ไพฑูรย์พูดช้าๆ พลางหยิบแคนเต้าหนึ่งที่สภาพทรุดโทรมออกมา นี่เลย ต้องของพ่อใหญ่คำผาย มิ้นชะงัก ชื่อคำผายทำให้เธอรู้สึกจุกในอก คล้ายกับเคยได้ยินหรืออ่านเจอ ชื่อนี้มาก่อน ปู่เล่าช้าๆ ราวกับถ่ายทอดบทสวดมนต์อันศักดิ์สิทธิ์ เขาเป็นนักเป่าแคนรุ่นแรกๆที่ถูกกวาดต้อนมาสมัยยังหนุ่ม เสียงแคนเขามีมนตรา พอเป่าขึ้นที่สนามหลวง คนฟังก็ร้องไห้ไม่รู้ตัว ทางการเลยสั่งห้าม แล้วก็มาหาเขาว่า เป็นผีบ้าผีบุญ เลยจับไปประหารแบบเงียบๆ ไม่มีใครสนใจ ไม่มีงานศพ มีแต่แคนเต้านี้ที่ฉันแอบเก็บไว้ ก่อนที่มันจะถูกเผาไปพร้อมกับร่างนั้น น้ำเสียงปู่นิ่ง แต่แฝงด้วยแผลในใจ มิ้นยืนเงียบ ดวงตาเธอแดงเรื่อโดยไม่รู้ตัว หนู หนูรู้สึกเหมือนเคยได้ยินชื่อเขามาก่อนค่ะ คุณปู่ เธอพึมพำ การหันมามองหัวใจเขาก็สั่นแปลกๆ แล้วคุณปู่ไพฑูรย์ก็พูดขึ้นเบาๆ เหมือนรู้ความลับของกาลเวลา เสียงบางเสียงมันไม่หายไปไหนหรอกลูก มันแค่รอคนที่จะฟังมันอย่างเข้าใจ ภายในห้องไม้ที่อบอวลด้วยกลิ่นเรือนเก่า คุณปู่ไพฑูรย์เดินนำทั้งสองไปยังมุมหนึ่งของบ้าน ที่นั่นเต็มไปด้วยแคนหลากหลายขนาด ทั้งใหม่เอี่ยมจากร้านฝั่งลาว ไปจนถึงแคนไม้ไผ่สีหม่นที่มีรอยแตกผิวกร้านจากกาลเวลา อันนี้แคนลาวใต้ ลำเสียงต่ำ หนักแน่นหน่อย ปู่ชี้ อันนี้ของทางร้อยเอ็ด สกล เสียงจะใสละเมียดละไมไปอีกแบบหนึ่ง มิ้นตั้งใจฟังทุกคำอย่างเงียบๆ ส่วนกานต์เริ่มรู้สึกเหมือนเด็กที่เพิ่งเดินเข้าพิพิธภัณฑ์มีชีวิตเป็นครั้งแรก กานต์เอื้อมมือแตะแคนเต้าหนึ่งเบาๆ ปู่ครับ ผมอยากลองเป่าบ้างครับปู่ แต่ผมไม่เคยฝึกจริงจังเลย เคยแค่ฟังเล่นๆ ตอนยังเด็กบ้างเท่านั้น คุณปู่หันขวับมามองเขาราวกับจับสังเกตอะไรบางอย่างได้ในทันท่วงทีนั้น ลองดูสิ เป่าตามใจ แค่ไม่ต้องฝืน กานต์รับแคนจากมือปู่ ลมหายใจแรกผ่านลำไม้ไผ่แผ่วเบา เสียงไม่ชัดเจน แต่มีบางอย่างแฝงอยู่ ปู่หลับตาฟัง ก่อนจะยิ้มบางๆ แปลก แกมีลมหายใจแบบคนอีสานยุคเก่า ทั้งที่ไม่ได้เติบโตมาแบบนั้นเลย นี่แหละ ลมหายใจของแผ่นดิน มันสืบทอดในสายเลือด ไม่ใช่แค่เรียนรู้จากตำรา ปู่เดินกลับไปที่หีบเก่า ก่อนหยิบแคนอีกเต้าหนึ่งส่งให้ มันเป็นแคนที่ผิวแตก ข้อต่อบิ่นและมีคราบเก่าราวกับถูกฝังดินมานาน นี่ไง แคนพ่อใหญ่คำผาย เอาไปซ้อม เป่าได้เท่าที่มันเป่าได้ แต่อย่าซ่อมมันเป็นเด็ดขาด น้ำเสียงปู่เปลี่ยนไปเป็นจริงจังและลึกซึ้งมาก เพราะมันไม่ใช่แค่แคน แต่มันคือความทรงจำที่ไม่อยากให้ใครแตะต้องอีก ถ้าไม่ถึงเวลา กานต์รับมาเงียบๆด้วยความรู้สึกเหมือนไม่เข้าใจอะไรมากนัก แต่ในอกกลับเต้นแปลกๆ เหมือนเด็กที่ได้รับของขวัญจากใครบางคนในความฝัน จากนั้นปู่หันไปหามิ้น ยิ้มพลางหยิบผ้าแพรลายโบราณจากหีบผ้าอีกฝั่ง ลวดลายประณีตสีแดงอมทอง รอยปักเลือนลางแต่ยังคงอ่อนช้อย ผ้าผืนนี้ตกทอดมาจากยายทวดฉันเอง เคยห่มห่อแคนไว้เวลาเดินทาง ฉันอยากให้เธอเก็บไว้ในฐานะทายาทคนหนึ่ง ที่สนใจเรื่องนี้ ผ้าลายนี้เรียกว่าลายเสียงสายลม มีแค่ไม่กี่ผืนในแผ่นดินนี้ มิ้นรับผ้าไหมผืนนั้นมาด้วยสองมืออย่างเคารพ ปลายนิ้วสัมผัสเนื้อผ้าที่ทั้งนุ่มและเย็นอย่างประหลาด เธอไม่รู้ว่าทำไมหัวใจจึงเต้นแรงอย่างไม่อาจควบคุม มันเป็นผ้าไหมลายโบราณสีแดงหม่นเจือทอง คล้ายเลือดที่เคยสดใส แล้วจางจืดลงตามกาลเวลา แต่ยังคงร่องรอยอะไรบางอย่างไว้ในเนื้อผ้า ผ้าผืนนี้เหมือนกำลังมีชีวิต น้ำเสียงของเธอสั่นนิดๆ ยามเอ่ยถาม ทำไมปู่ถึงเลือกให้หนูคะ คุณปู่ไพฑูรย์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะยิ้มบางๆ แววตาทอดยาวไกล คล้ายเห็นเงาอดีตที่ไม่มีใครมองเห็นได้ เขาไม่ตอบคำถามตรงๆ ไม่อธิบายถึงเหตุผล ไม่เล่าถึงที่มาที่ไป ไม่เอ่ยถึงความลับ เพียงแค่พูดแผ่วเบาราวเสียงลมหายใจของอดีต ก่อนจะหันหลังกลับและก้าวเดินจากไป เพราะบางครั้งเสียงมันเลือกผู้ฟังของมันเองยังไงล่ะ มิ้นยืนนิ่งอยู่อย่างนั้น อยู่นานมากทีเดียว ใจหนึ่งถามตนเองซ้ำๆว่าเสียงที่ว่านั้นคือเสียงอะไร เสียงของแคน เสียงของความทรงจำ หรือเสียงของคำสาปที่รอการรับรู้ เธอก้มลงมองผ้าในมืออีกครั้ง ความเย็นเฉียบที่แผ่มาจากมันแทรกผ่านผิวหนังถึงกระดูกสันหลัง ราวกับแรงกระซิบ